เค เค UVOLT มอบความรักให้โลกด้วย Power Bank แบตเตอรี่และพลังงานยุคใหม่จากแกลบและขยะโซลาร์เซลล์เพื่อโลกของเราครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ NIA Awesome Box ครับทุกวันศุกร์ที่ สอง และ สี่ ของเดือนนะครับผมเจอเจอกันแบบนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเช่นเดิมครับคุณผู้ชมครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักเป็นเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับหลายคนเนี่ยก็อาจจะกำลังจะจูงมือแฟนไปเที่ยวกับที่ไหนสักที่หนึ่งอาจจะเป็นทะเลภูเขาที่มีบรรยากาศโรแมนติกนะครับแต่สำหรับบางคนนี่ เขายังไม่มีแฟนเลยทุกคนหรือว่าคนคุยก็ยังไม่มีนะครับเดือนแห่งความรักแบบนี้ถ้าฟ้าใจดีส่งคนรักมาให้ก็จะดีครับ เฮ้ย
อะไร
เธอเป็นใคร
จับฉันมาทำไม
<laughs> ไม่ไม่ใช่ฟ้าส่งเธอมาเหรอ
ฟ้าส่งให้ฉันต้องรักคนนี้
แล้วเป็นอะไรพูดปกติไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> เอา
เป็นเป็นนักร้อง
พูดได้เมื่อกี้อธิษฐานกับฟ้าไปบอกว่าถ้าฟ้าใจดีส่งรักมาทีหรือว่านี่จะเป็น เลิฟความรักที่ฟ้าส่งมาเอ๊ะหรือว่าจะเป็นภารกิจที่เราจะต้องทำวันนี้ครับ
Mission ในวันนี้เราจะให้อินฟลูเอนเซอร์ของเราทำภารกิจจีบผู้ บังคับคู่เดทบอกรักในเดทแรก ดูซิอีฟกับก๊อตใครจะเขินกว่ากันไปดูเลย
เฮ้ยตรงนี้แดดมันแยงตาเธอปะ
ใช่
สลับกับเราด้วย <laughs> แดดอยู่นู่น
อ๋อเหรอ
แดดมันแยงตาเธอปะ
ไม่เรามองนี่ เราบอกนู่นว่ามันอ่าโอเค
แยงให้หน่อยนิดนึงแยง แดดมันแยงตาแต่ว่า ความรักนี้ไม่เคยบังตา
คือของลงสู้
อีกอันนึง อีกอีกอันนึงหนึ่งอีกอันนึงอีกอันนึงเฮ้ยอีฟช่วงนี้เธอไปเที่ยวปะ
ใช่
ที่ไหนมา
เราเพิ่งไปกำแพงเพชรมา
กำแพงเพชรทะเลสวยเลยดิ
ใช่
ฮะ
คือเราไปกำแพงเพชรมาเพราะว่า เราได้ยินว่าแถวนั้นมีบ่อ
มีบ่อ
บ่อปลาแล้วเราเราก็เลยไปตกเบ็ดเล่น
บ่อปลา เรื่องที่เธอไปเที่ยวแสดงว่าเธอไปพักปะ
ใช่ไปพักผ่อนแล้วก็ชมวิวปิกนิกอยู่ริมหาด
เฮ้ยคล้ายๆกับเราเลยที่เธอไปเที่ยวเพราะอยากจะพัก
ใช่
แต่ที่เราเข้ามาทักเพราะเราอยากจะคบ ทุกคนว่าจะสำเร็จไหมครับการจีบใครคนหนึ่งนี่มันไม่ได้ง่ายเลยนะครับแต่ว่า mission ต่อไปมีวิธีที่สองเดี๋ยวลองไปดูกันครับ และนี่ก็คือภารกิจที่สองนะครับนั่นก็คือเขาบอกว่าถ้าอยากจะ ให้ความรักอาจจะต้องใช้สิ่งของในการให้นะครับเดี๋ยวเรามาห่อของขวัญเป็นตุ๊กตาน้องตัวนี้กันเพื่อไปให้กับคนที่เราชอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาอันนี้ก็จะเป็นการห่อแบบ candy นะครับ เป็นการห่อแบบ เทศกาลคริสต์มาส เดี๋ยวเราจะลองเอาไปดูให้ครับว่าเขาจะแบบรู้สึกยังไง เรามีของมาให้
อะไรหรอ
ของขวัญ ในวันวาเลนไทน์ เฮ้ย เธอไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
เพราะอะไร
กระดาษก็เพิ่งฉีกมาเมื่อกี้เอามาขยำเล่นอีก
แต่มันเป็นของขวัญที่เราตั้งใจให้นะ
มันเปลือง
แต่เราซื้อมาเรามีเงิน
มีเงินฉันรู้แต่ของอ่ะมันควรที่จะทำอะไรประโยชน์ได้มากกว่านี้ไหมเอามาของเอามาห่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันใช้ไม่ได้เลย กระดาษเนี่ยมันสวยๆงามๆเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ได้หลายอย่างในเอาไปใช้ของได้มากมายไม่ใช่เอามาขยำขยำแล้วก็มาห่อแป๊บเดียวเพื่อสองนาทีสองวิแค่นี้เหรอ แล้วบอกว่ารักโลกรักโลกสิบกว่าเทปที่ถ่ายมาเนี่ยไม่ได้จำเข้าหัวเลยใช่ไหม ไม่ถ่ายแล้ว
เธอเป็นหวัดเหรอ เธอเหนื่อยหรือว่าอะไร เธอวิ่งมาหรืออะไร
ปึดปัดปึดปัด
มัน อ๋อฟืนฟัด
เออ
มันดูหอบอ่ะก็ วิธีสองไม่ได้ผลครับ งั้นเราลองใช้วิธีสามนั่นก็คือ ต้องอาศัย
ยังมีอีกเหรอ
รอก่อนเข้าสคริปต์อยู่
อ๋อ
งั้นก็ต้องใช้ Awesome Box เป็นตัวช่วยละกันครับ หวังว่า Awesome Box กล่องนี้จะช่วยได้นะครับ และ Awesome Box วันนี้นะครับที่จะมาช่วยภารกิจเรื่องของความรัก นั่นก็คือ มีแมว
ไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้ว
มีแมว มีแมวหรือเปล่า Awesome Box ช่วยด้วย
มาช่วยหน่อยเร็ว
ว้าว นี่นะครับ และนวัตกรรมของเราวันนี้ก็คือ Power Bank ครับ เป็นยังไงบ้าง ถูกใจเธอไหม
ถูกใจสุดๆนะครับเพราะว่าเพราะว่าแบรนด์ตัวนี้นะครับคือเล็กกระทัดรัดสุดๆนี่ทุกคนดูใกล้ๆออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะครับมีทั้งหมดสี่สีเขียวชมพูดำขาวนะฮะมีทั้ง
ใช่
Type C Lightning คือเรียกได้ว่าครอบคลุม
แล้วรูปทรงก็ต้องบอกว่าทันสมัย
ใช่
ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถที่จะแบบดึงแบบนี้แล้วก็ติดกับมือถือได้เลยนะครับเดี๋ยวทำให้ดู คือเราแค่เสียบตรงนี้ไปปั้ง
นี่ไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นเก่าหรือว่า iPhone สิบห้า Pro Max หนึ่ง เทราไบต์รุ่นใหม่นะครับก็สามารถเสียบได้เหมือนกัน
นิดนึงนิดนึงไม่เก่าขนาดนั้น
<laughs> นี่ตัวข้างหน้านะก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์แบตด้วยนะครับถ้าหมดแล้วก็ชาร์จเติมได้ครับ
ของดีมันไม่ได้อยู่ที่แค่ภายนอกเท่านั้น
ยังไง
ภายในนี่ดีมากๆนะครับภายในเนี่ย
ไหนเล่าสิ
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
อ๋อ โอเค
แล้วก่อนคือภายในนะครับมันก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในซึ่งแบตเตอรี่ที่ว่าเนี่ยเป็นวัสดุนาโนซิลิคอนรู้จักปะ
ไม่คืออะไร
อ่าเดี๋ยวทุบแล้วแบบเอาให้ออกมาดู
ไม่ไม่ได้ครับทุกนาโนซิลิคอนคืออะไรครับ
<laughs> เขาไม่ดู วัสดุนี้นะครับข้อดีมันเลยคือมันสามารถที่จะจุแบตเตอรี่ไว้ในนี้มากกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปเนี่ยถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่ห้ออื่นอ่ะ
อ่า
อาจจะแบบมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะของเราสามารถที่จะบรรจุได้มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้อดีข้อที่สองคือมันสามารถที่จะ รองรับการชาร์จไวได้มากกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปถึงสี่
อืม
เท่า
ว้ายตายแล้ว
นั่นเอง ทั้งพกพาง่ายวางชาร์จแป๊บเดียวเต็มแล้วอาจจะแบบแอมไม่ได้แบบมากนักอาจจะอยู่กลางๆประมาณ
นี่
สองพัน กว่าแอมป์เนี่ยแต่เอาจริงๆคือพอชาร์จเร็วเนี่ยมันก็ใช้ได้เรื่อยๆยังไม่หมดเท่านั้นครับเพราะว่าเขายังได้แบบช่วยโลกอีกด้วย
ยังไง
เพราะว่าวัสดุดิบที่เขามาทำวัสดุซิลิคอนนาโนซิลิคอนนะครับคือเอามาจากขยะโซลาร์เซลล์นั่นเองครับ
เอาขยะมาทำเป็น power bank ตัวแบตที่อยู่ข้างใน
เดี๋ยว insert ภาพให้ดูเป็นเซลล์สีเหลืองแบบนี้นะครับถ้าตามความเข้าใจเราอาจจะเข้าใจว่าแบตเตอรี่แต่ว่ามั่นคือ
อ่า ใช เซลล์
เซลล์แน่นอนว่านอกจากการรักโลกได้เอาขยะจากโซลาร์เซลล์เนี่ยมาใช้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับคือเขายังได้ช่วยชุมชนอีกด้วยเพราะว่าอีกวัตถุดิบหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันสามารถที่จะเอามาทำไฟฟ้าเอามาทำแบตเตอรี่ได้นั่นก็คือแกลบ
โอ้ย
แกลบนะครับแกลบคือเปลือกข้าวถ้าส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาจะเอาไปทำปุ๋ยต่อแต่ว่านี่เขาเอากลับมาเพิ่มมูลค่ามาทำเป็นเซลล์นั่นเองครับพอเอามาทำเป็นเซลล์อย่างเงี้ยครับคือพอใช้ในปริมาณมากๆชาวบ้านก็ขายแกลบได้ได้ราคาที่สูงมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นวิจัยจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่เขาเอ่อลองพัฒนาจนกลายเป็นแบตสำรองที่ทั้งกระทัดรัดรูปร่างดีและที่สำคัญรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
อืม นอกจากนี้นะครับยังมีผลิตภัณฑ์อื่นอีกที่ไม่ใช่แบตสำรองหรือว่า
ใช่
power bank
และเขาก็ยังมีแบตเตอรี่แพ็คอีกด้วยนะครับเป็นแบตเตอรี่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับและทุกคนครับและการมีนวัตกรรมแบบนี้นะครับยังช่วยลดการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศอีกด้วยครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นยังจะช่วยสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนให้กับชุมชนต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับแกลบแล้วก็ขยะจากโซลาร์เซลล์ซึ่งโซลาร์เซลล์ทุกคนก็รู้ว่าเป็นพลังงานสะอาดใช่ไหม
ใช่
พอมันเสื่อมสภาพกลับไปอยากให้มันสร้างประโยชน์ได้อยู่นวัตกรรมนี้ก็สามารถที่จะดึงเอาวัตถุดิบพวกนี้ครับกลับมาใช้งานได้ใหม่ถือว่าเป็นการ zero waste ทำให้ขยะเนี่ยเป็นศูนย์นั่นเองครับ
อ่า
ทุกคนครับแล้วนวัตกรรมนี้นะครับยังร่วมบรรลุเป้าหมายแห่งความยั่งยืนในภารกิจ สิบเจ็ด ข้อของ เอส ดี จี Goal ที่ว่าด้วยเรื่องของการเข้าถึงพลังงานสะอาดอย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ
และยังได้รับรางวัลชนะเลิศนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมประเภทหน่วยงานภาครัฐด้วยครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ
แล้วใครที่สนใจนะครับอยากจะซื้อ power bank แล้วก็สินค้าอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่นี่เลยครับและที่สำคัญทุกคนครับเขาไม่ได้ขายแค่นี้นะครับสำหรับใครที่มีวัตถุดิบอยากจะทำงานวิจัยก็ลองปรึกษาทีมนี้เขาได้เหมือนกันครับผม
สำหรับใครที่อยากได้ของรางวัลไปใช้ฟรีๆหนึ่งชิ้น
มีแจกด้วย หนึ่งชิ้น
สามารถร่วมกิจกรรมกับเราได้นะครับกับคำถามที่มีอยู่ว่าคือแบตเตอรี่ที่อยู่ในเนี้ยเป็นแบตเตอรี่ชนิดใด
ครับ แบตเตอรี่หรือว่าเซลล์ที่อยู่ในนี้
ใช่เป็นเซลล์ชนิดใด
เป็นวัสดุชนิดใด คำถามคือตรงนี้ อย่างงคำถามเดี๋ยวขึ้นคำถามให้นะครับ นี่คือคำถามนะครับสำหรับใครที่
เออ
ตอบมาถูกต้องเดี๋ยวจะมีทีมงานเนี่ยติดต่อมอบของรางวัลให้เป็นที่ระลึกนะครับผม
ใช่ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับอีฟกับกอนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับรายการ NIA Awesome Box ครับ
Awesome Box ทุกวันศุกร์สัปดาห์ที่ สอง และสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ